แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง ที่เฝ้าห่วงห่วงห่วง
หนู หนูลูก
ว่าไงแม่
มาดูโทรศัพท์ให้แม่หน่อยลูก เน็ตมันไม่วิ่งลูกเอ้ย เออ ดูโปรเน็ตให้แม่หน่อยลูก เอาแบบดีๆเลยจัดเต็มไปเลยลูก
จัดเต็มเลยใช่ไหมแม่ คุณแม่หาโปรดีๆอยู่ใช่ไหมคะ มหาชัยเคเบิลทีวีของเราจัดโปรเพียง 590 บาทต่อเดือน ติดตั้งวันนี้แถมฟรี ค่าติดตั้ง ฟรีค่าอุปกรณ์ ฟรีเคเบิลดิจิตอลทีวี 150 ช่อง ฟรีกล้องวงจรปิดมูลค่า 1,500 บาท 1 ตัว คุณแม่มั่นใจด้วยบริการ fast service อินเทอร์เน็ตมีปัญหาส่งช่างถึงหน้าบ้านภายใน 1 ชั่วโมงค่ะ ด่วนเลยนะคะคุณแม่ สนใจโทรสอบถามเพิ่มเติม 034-425-456 และ 091-152-6666 ค่ะคุณแม่
แม่โปรมันดีจริงๆนะ รีบเอามาติดให้แม่เลยลูก
ได้เลยค่ะคุณแม่ เดี๋ยวเรารีบส่งทีมช่างมาติดตั้งให้เลยนะคะ